แป๊บซี่ถ้าบอกว่ามาจากพี่คิดเท่าไหร่ <laughs> เอาเจ้านิกยังไม่นอน <coughs> ถ้าบอกเป็นลูกค้าจากพี่คิดเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่ส่งพี่วันชัยไป เจ๊วันชัยเตรียมตัว อยู่ลาดพร้าว อยู่ลาดพร้าวขึ้นมาเลย น้องเขาอยู่ลาดพร้าว ช่วยเขาหน่อย ปวดเมื่อยไม่ใช่เหรอเราอะ ปวด <laughs> ปวดเมื่อยไม่ใช่เหรอเราอะ ฮะ ปวดเมื่อยไม่ใช่เหรออายุเยอะแล้วเราเหมาะกับพี่วันชัยเลยเดี๋ยวบอกเจ้าของร้าน ปวดเมื่อยไหมวัยพี่วันชัยต้องนวดไงเรามันยังไม่แก่ไง เรามันยังไม่แก่เรามันยังไม่ต้องนวดเยอะอะไรเยอะไงแต่พี่วันชัยอ่ะรุ่นพี่วันชัยต้องนวดบ่อยๆบางทีเส้นสายมันอาจจะยึดบ้างอะไรบ้าง นะก็ต้องให้น้องเขาตอกเส้นให้ ร่างกายมันก็จะกระฉับกระเฉงนู่นนี่นั่นนะพี่วันชัย นะ <laughs> นะพี่วันชัยเนาะเส้นสายเราบางที <laughs> นะบางทีคนอายุมากเส้นสายมันก็อาจจะตึงบ้างอะไรบ้างนะ นะพี่วันชัยเนาะไป เข้ารับบริการซะ นะ <laughs> เมื่อยตรงไหนเมื่อยตรงไหนก็ตอกตรงนั้นนะมันก็จะแบบดีขึ้นอาการทุเลา มันก็จะดีขึ้นเดินเหินอะไรมันก็จะสะดวก เลือดมันก็จะหมุนเวียนดีอะไรดีนะพี่วันชัยนะ ไปใช้บริการกัน เขามี 4-5 คนนะ 4-5 คนนะก็เลือกเอา มีอยู่ 4-5 คนนะเลือกเอานะพี่วันชัยนะ ถ้าไม่ชอบแบบแนวแป๊บซี่ผอมไปก็เอากันชัยก็ได้นะ กันชัยกับวันชัยมันเข้ากันมันชัยเหมือนกันนะ <laughs> นะ วันชัยกันชัยนะมันมีชัยชัยเหมือนกัน ก็เลือกเอาเนาะ นะเลือกเอา เอาให้มันเหมาะให้มันสมกับเรา เลือกกันไปนะ <coughs> แต่แป๊บซี่นางน่ารักนะ แป๊บซี่ แป๊บซี่ เป๊ปซี่ เก็บเงินนะลูก เก็บเงินนะทำงานเก็บเงิน อย่าหาว่าพี่สอนหรืออะไรเลยนะเก็บตังค์นะ เก็บตังค์ให้ได้เงินสักก้อนหนึ่งแล้วก็พักนะพักที่ทำแล้วก็ลองไปหาอะไรอย่างอื่นทำดูนะลูกนะ เชื่อพี่นะ เก็บเงินก่อนตอนนี้เก็บเงิน เก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่ง ทำงานแล้วก็เก็บเงินมีเงินแล้วก็ ลองหางานหาอะไรอย่างอื่นทำนะลูก เชื่อพี่นะ <coughs> ดีแล้วดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะ ดีแล้วค่ะพี่เข้าใจพี่เข้าใจ พี่เข้าใจพี่เข้าใจ พี่เข้าใจ สนุกมากไลฟ์นี้ <coughs> ทำไมอ่ะ <laughs> แต่ละคนมาพีคงพีเคกับดิฉันอะไรกันนะก็ไม่รู้งงไปหมด <laughs> แต่ละผู้แต่ละคน แต่ละผู้แต่ละคน แม่ละมาดแม่ละมาดคือที่ไหนอะพี่วันชัยแม่ละมาด แม่ละมาดคือที่ไหน อ๋อจังหวัดตาก เกิดแต่กับแพรรี่ เหรอเป๊ปซี่เป็นคนตากเหรอ เหรอ เป็นคนเหนือหมดเลยเหรอเป๊ปซี่อ่ะไม่ใช่ แต่ผิวพรรณดีนะเป๊ปซี่อ่ะผิวพรรณดี ผิวพรรณดีมากเลย หุ่นดีผิวพรรณดี ทุกคนเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะ เคาะจอเคาะใจให้กันด้วยนะขอบคุณค่ะ แหมพี่วันชัยเนี่ยรู้ดีเนาะ แสดงว่าไปบ่อยโอ้นครพนมเอ้าคนอีสานบอเป็นคนอีสานติล่ะ เป็นคนอีสานนี่ บักลานี่มันเป็นคนอีสานนี่ นครพนมนี่นครพนมนี่ ไป ไหว้พระธาตุพนม ฉันเคยทำร้านพวกนี้ไว้ตายละ พี่วันชัยรับแขกเยอะไหมสมัยที่เคยทำ <laughs> วันชัย วันชัยไหนเล่ามาสิเจ๊วันชัย รับแขกเยอะไหมสมัยที่เคยทำ ไหนเจ๊วันชัยมาคุยกันสิ รับแขกเยอะไหมสมัยที่เคยทำ แขกเยอะไหมคะหรือว่ายังไง ไหนมาเมาส์กันหน่อยสิ <laughs> เอ้าก็นางบอกนางเคยทำเมื่อกี้ นางบอกนางเคยทำ <laughs> แขกน่าจะเยอะนะ นะเอาเรื่องจริงมาคุยกันไหนขึ้นไลฟ์สิ ขึ้นไลฟ์มาคุยกันสิ วันหนึ่งเท่าไหร่ แต่ เป๊ปซี่อ่ะ มันน่าจะฮอตมากเลยนะ มันน่าจะฮอตมากเลยนะลูกค้ามัน5 คนอ่ะ มันน่าจะตัวท็อปของร้าน <laughs> บอกว่าลูกค้ามัน5 คน ไม่อยากจะตื่น เนี่ยนางน่ารักอะนางมาส่งดอกกุหลาบให้ฉันน่ะ นางน่ารัก เป็นดูนาง ลูกค้าเยอะ <coughs> กดติดตามด้วยนะคะกดติดตามช่องให้แพรด้วยนะ โอ้เด็กนวดบางคน ออกเบนซ์เลยเหรอ ตัวจริงน่ารักมากขอบพระคุณค่ะอู้ออกเบนซ์เลยเหรอ ห้องเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกครั้งที่เห็นเลยอันนี้อยู่โรงแรมค่ะพี่ อยู่โรงแรมไม่ได้อยู่บ้าน <laughs> ไม่ได้อยู่บ้านอยู่โรงแรม แต่เดี๋ยวห้องนอนก็จะทำใหญ่อย่างนี้แหละเดี๋ยวห้องนอนใหม่จะทำ master มา จะทำ master bedroom ห้องนอนใหญ่ มีโซฟานั่งได้อะไรได้มีห้องน้ำในตัว ห้องที่อยู่ทุกวันนี้ที่บ้านมันห้องเล็ก พรุ่งนี้ไปทอร์มินอลใช่ไหมใช่ค่ะพี่เจอกันนะแต่เป็นงานเย็นนะ6 โมง 6 โมงเนี่ยก็เลยต้องจองห้อง2 คืนเลยปกติต้องจองแค่คืนเดียว เพราะว่าเดี๋ยวกลับเสร็จงานก็จะกลับมาอาบน้ำคลีนหน้าก่อนค่อยขับรถกลับ กทมมันจะได้แบบชิลๆ เตียงเล็กไม่ได้นะคะ โอ๊ยนอนคนเดียวก็เตียงเล็กสิ5 ฟุตก็พอแล้วจะมานอนอะไรกันเยอะแยะ ใครอยากมาอยู่ด้วยก็ปูเสื่อนอนพื้นค่ะ ใครอยากจะมาอยู่ด้วยกระปูเสือนอนพื้น เป๊ปซี่ขอบคุณนะทุกคนไปตามเป๊ปซี่ไป ทุกคนไปตามเป๊ปซี่ไป พักผ่อนเยอะๆนะคะพรุ่งนี้เจอกันเอาเลิศ นี่มันมีอันนี้อยู่ เขาส่งอันนี้มาแล้วยังไม่ได้โพสต์ งานเยอะไปหมดเลยไม่รู้อะไรอะไรนักหนา ทำงานคนเดียวหลายเรื่อง เดี๋ยวอาจจะแวะไปนะคะ นี่เขาจะขายกระเป๋าอย่างเดียว นี่กระเป๋าลูกนี้ทุกคนมันสวยอ่ะ กระเป๋าลูกนี้นี่ อยากได้ อยากได้มาก ถือได้ด้วยเก๋ๆถือได้ด้วยเก๋ๆแบบนี้ ไม่มันเป็น crossbody ได้สะพายได้แล้ววันนั้นน่าจะเอาลูกนี้แล้วเห็นในช็อป มันเป็นของ Dior สวยมากนี่ถ้าใส่ทรงผู้ชายมันจะประมาณนี้ นี่ สวยเก๋ สวยเก๋ อยากได้ สีดำใช่สีดำ เนี่ยผู้หญิงสะพายมันก็เลิศ ผู้หญิงสะพายก็เลิศนี่ดู สวยเก๋อะ สวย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  สวยมาก สวยมาก สวยลูกนี้สวย วันนั้นที่ไปจะเอาลูกนี้แหละแต่มันต้องรอของก็เลยไม่เอา ก็เลยไปซื้อของอันนี้ก่อนสวยมาก เขาส่งมาให้ดูแล้วเนี่ย พรุ่งนี้ลานหน้าตึกนะคะลานหน้าตึกศูนย์การค้าทอมิโน ลานหน้าตึก ถ้ามีวาสนา มันคนละอย่างกันนะ feel นวดมันคนละอย่างกัน ผู้ชายนวดมันก็จะอีก feel หนึ่งนะคะ ผู้หญิงนวดมันก็จะอีก feel หนึ่ง มันคนละ feel กัน <laughs> เป๊ปซี่นวดอย่างเดียวได้ไหมเป๊ปซี่ถ้านวดอย่างเดียวได้ไหมอะ เป๊ปซี่ นวดอย่างเดียวได้ไหม <laughs> อ๋ออ๋อโอเค อืม <laughs> เอาไว้ทำไม เราก็ต้องคุยกันได้ก็เขาเด็กนวดแล้วก็ทำนวดอย่างเดียวได้ไหมเออ อืม <laughs> เดี๋ยวพูดเล่นพูดเล่น แหม เร็วนะงานแบบนี้เร็วกันนักพวกเธอเนี่ย อืม งานอย่างเงี้ยเร็วกันนัก อืม โอ้ยปวดท้อง ภาวะเครียดซึมเศร้าหลังคลอดหายเลยค่ะถ้าได้ดูพี่แพรรี่ขอบคุณมากนะคะที่ทำให้ยิ้มได้ก็อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะบางวันก็เครียดนะ ใช่คุณหายเครียดแต่ความเครียดมาอยู่ที่ดิฉันแทน <laughs> บางวันก็เครียดนะบางวันความเครียดมันมาตกอยู่ที่ดิฉันนะ เออมันไม่ได้อยู่ที่พวกคุณไง ประเด็น อืม มันมาอยู่ที่ดิฉันแทนนะสิ บางวันอะไรก็ไม่รู้108,900บางวันก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้108,900คนอื่นนะมีความสุขจากการดูไลฟ์เรานะแต่เราอะเครียด <laughs> เออ แม่จ้อ in love ไลฟ์คู่โอเคไลฟ์กับลูกสาวเหรอ เจ๊จ้อเขาไลฟ์กับลูกสาว เออจบ เจ๊จ้อไลฟ์กับลูกสาวฉ่ำจบ <coughs> ลูกสาวแม่ เทศให้ฟังจะได้ไปนอน ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะเป๊ปซี่น่ารักจังเลยอ่ะทำไมส่งกุหลาบให้พี่เยอะจังคิดอะไรกับพี่หรือเปล่าเนี่ยลูก เออน่ารักจังเลย มันส่ง ของขวัญให้ฉันส่งดอกกุหลาบให้เยอะเลย วันหนึ่งวันหนึ่งได้เยอะสุดกี่บาทแป๊บซี่ แป๊บซี่วันหนึ่งทำงานได้เยอะสุดกี่บาทลูก อ๋อแต่นางฮอตจริงเป็นดาวของร้านเลย อืมเยอะนะ <coughs> เยอะอยู่เออน่าจะเขาน่าจะบอกไม่ได้น่าจะบอกจำนวนไม่ได้อืม แวะมาหาพี่อันที่ทองหล่อ อืม จะนวดให้ฟรี <laughs> ขอโทษขอโทษค่ะหัวเราะน่าเกลียดมาก หัวเราะน่าเกลียดมากเลย อืม